วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดการอบรมตามโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรณรงค์ให้พนักงานร่วมต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริษัทแป้งมันเอี่ยมอีสานอุตสาหกรรมจำกัด อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นพนักงานของบริษัทจำนวน สามสิบ คน เพื่อให้พนักงานของบริษัทมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนในการทำงาน ด้วยความมีวินัย และสามารถอยู่ร่วมกับนายจ้างและเพื่อนร่วมงานด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ตลอดจนส่งผลให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กร ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยและโลกในปัจจุบัน รวมถึงเป็นกำลังสำคัญในการต่อต้านยาเสพติดในสถานประกอบกิจการต่อไป